เฮ้ยเงียบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแชมป์จาก EURO HAUS นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เก้าเก้าสอง Targa GTS นะครับผม คันนี้คุณลูกค้าได้เข้ามาสั่งตัดล้อ Forged ครับ ของ EH Forged Wheel นะครับผม คือกำหนด offset คือ EH Forged Wheel ของเรานะครับ สามารถกำหนด offset ความกว้างของล้อได้ offset ของตัวล้อได้ ก้านสีหนึ่งล้อสีหนึ่งจะสลักชื่อแฟนเก่าใส่ลงไปที่ล้อก็ได้ครับทำได้หมดเลยนะครับผม คือ เก้าเก้าสอง คันนี้นะครับคุณลูกค้าเขาได้ inspiration มาจากรถคุณเบียร์ใบหยกนะครับ อยากได้ล้อแบบนั้นเลย สีแบบนั้นเลยนะครับ เราก็จัดให้ครับผม เดี๋ยวจะพาไปดู detail นะครับว่าคันนี้เนี่ยความสวยของล้อเนี่ยสวยมากแค่ไหนนะครับผมไปชมกันครับ